ค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำมีดสไลด์นะคะ วันนี้ก็จะเป็นมีดแบบแผ่นเรียบ ตัวนี้เป็นมีดแบบแผ่นเรียบใบมีดกว้าง แปดจุดห้า เซนหกคมนะคะ ตัวนี้ลูกค้าสั่งเอาไปสไลด์เผือกมันนะคะ สไลด์เผือกมันหัวใหญ่ๆได้โดยที่ไม่ต้องผ่าหัวได้เผือกมันชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็นงานไม้สักทั้งอันนะคะ ตัวใบมีดเป็นใบมีดสแตนเลสรับประกันความคมและก็ไม่เป็นสนิมนะคะ งานไม้สักอย่างหนาเลยนะคะ แข็งแรงใช้งานทนนานค่ะ ใบมีดปรับหนาบางได้นะคะ ตัวนี้นะคะ น้ำหนักก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลนะคะ แข็งแรงนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นใบมีดแบบแผ่นเรียบใบมีดกว้าง หกจุดห้า เซนนะคะ มี สอง คม สาม คม สี่ คม ส่วนมากแล้วลูกค้าจะสั่งเอาไปสไลด์พวกกล้วยนะคะ เป็นมีดไซส์เล็กเนาะ เผือกมันฟักทองก็สามารถสไลด์ได้นะคะ แต่ว่าเวลาสไลด์ถ้าหัวมันใหญ่เกินไปเงี้ยเราก็ต้องผ่าหัวนะคะ แต่ถ้าเป็นไซส์นี้ไซส์ใหญ่นะคะ ไม่ต้องผ่าหัวเนาะ มีดสามารถปรับหนาบางได้นะคะ ส่วนตัวมีดเส้นตัวนี้จะไม่สามารถปรับหนาบางได้นะคะ ลูกค้า ตัวนี้เป็นมีดเส้นใบมีดกว้าง แปดจุดห้า เซน ขนาดเส้นอยู่ที่ สี่คูณสี่ มิลนะคะ ไซส์นี้ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าจะสั่งเอาไปสไลด์เอ่อเผือกกับมันนะคะ ตัวนี้เป็นงานไม้สักทั้งอันนะคะ ลูกค้า มีดเส้นนี้ไม่สามารถปรับหนาบางได้นะ แต่ลูกค้าสามารถสั่งทำขนาดเส้นได้ตั้งแต่ สองคูณสอง มิลขึ้นไปนะคะ แข็งแรงนะคะ งานไม้สักเนาะ สไลด์ออกมาเป็นเส้นตรงสวยนะคะ ใบมีดเรานะคะ รับประกันความคมเวลาสไลด์นะคะ มีดเส้นนะคะ เราแนะนำให้ลูกค้าสวมถุงมือสักสองชั้นนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ฝากติดตามคลิปหน้าของเราด้วยนะคะ